โรงแรมที่ ตรงสเปค ที่สุดโรงแรมหนึ่งที่เคยพักมา และที่สำคัญก็คือเขามีไอติมให้กินฟรี 24 ชั่วโมง น่ากินมากมีฟรี 24 ชั่วโมงนะ โอ้ขนมจีบซาลาเปา พี่เขาจะได้กำไร ใช่ไหมนะ
いやんですか SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ การจะเป็นโรงแรมที่ดีได้ในสายตาของเพื่อนๆนั้นต้องมีองค์ประกอบ อะไรบ้าง ตามที่ผมคิดนะ อย่างแรกเลย สะอาด ปลอดภัย location ต้องดี อย่างน้อยถ้าเกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ ยิ่งถ้าเราไม่มีรถเนาะ การอยู่ในประเทศที่มีรถไฟ แล้วโรงแรมใกล้ๆรถไฟ ใกล้ๆสถานีหลัก มันเป็นข้อดีที่ผมมักจะเลือกจากตรงนั้นนะครับ นอกจากนั้นหลายๆคนก็อาจจะมองไปถึงโรงแรมอยู่ใกล้ของกินไหม อาหารเช้าเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง ราคาสูงไปต่ำไปหรือว่ายังไงหรือเปล่า เงื่อนไขทั้งหมดที่ว่ามาสำหรับผมแล้ว ทำให้ผมได้มาเจอกับโรงแรมที่ ตรงสเปค ที่สุดโรงแรมหนึ่งที่เคยพักมาค่อนข้างประทับใจที่นี่พอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่านอกจากเขาจะมีเงื่อนไขตามที่ว่ามาเลย อยู่ใกล้สถานีรถไฟ ซึ่งเป็นสถานีหลักด้วยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่คือสถานีหลักของเมืองครับ เดินไปแค่ไม่กี่ก้าว ราคาอยู่ใน rate ที่ไม่แรงสำหรับผม rate อยู่ประมาณคืนละพันกำลังโอเค ซึ่งคืนละพันเนี่ยรวมอาหารเช้าด้วยนะครับ โรงแรมสะอาดไหมสะอาด ผู้คนในตอนนี้นะไม่พลุกพล่าน ที่นอนนุ่มมากดูดวิญญาณสุดๆนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวที่นี่เป็นโรงแรมที่อยู่ในเมืองที่ผมมาเป็นครั้งแรก แต่ว่าโรงแรมค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียว ที่นี่ก็คือเกาสงไต้หวันนั่นเองนะครับ ราคาคืนละ 1,000 บาท บวกลบนิดๆบวกลบแบบ100-200อะไรประมาณนั้น แต่ว่าช่วงนี้ที่ผมมามันเป็นช่วง low season นะ เป็นช่วงหน้าร้อนหน้ามรสุม ดังนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นช่วงที่ high season ของเขาที่นี่จะเป็นอย่างไร แต่ผมรู้สึกว่าเกาสงอ่ะคนไม่ค่อยเยอะมาก ดังนั้นมันน่าจะโอเค ซึ่งนอกจากเงื่อนไขทั้งหมดที่ว่ามาแล้วนะฮะทำเลดีสะอาดปลอดภัยประหยัดแล้ว ที่นี่เขายังมีจุดเด่นที่ ได้ใจผมมากเลยก็คือ มีของกินให้กินฟรี 24 ชั่วโมง หลายคนคิดของกินให้กินฟรีอะไร ขนมปี๊บปะขนมปี๊บกับกาแฟง่อยๆปะมีซาลาเปาไส้หมู ไส้ครีม และที่สำคัญก็คือเขามีไอติมให้กินฟรี 24 ชั่วโมง คือไอติมเนี่ยผมเคยพักโรงแรมที่ญี่ปุ่นที่หนึ่งชื่อโรงแรมไมร่านะครับอยู่แถวโอคายาม่าที่นั่นก็มีไอติมให้กินฟรี แต่ว่าจะเป็นแบบแท่งๆโง่ๆอ่ะ แค่นั้นก็ประทับใจแล้ว แต่ที่นี่คือเป็นแบบตัก แล้วคือเป็นรสชาติที่หากินในเมืองไทยไม่ค่อยได้ เป็นรสองุ่นที่มีเนื้อองุ่นอยู่ข้างในด้วยนะองุ่นเขียวอ่ะสามารถกินฟรีได้ 24 ชั่วโมง สำหรับผมแค่นี้ก็คุ้มละ ซึ่งคลิปนี้ก็เลยจะขอแยกออกมาเป็นคลิปรีวิวโรงแรมแปลกๆแห่งนี้ก็แล้วกัน ยังงงเลยว่าจ่ายไปคืนละ1,000 กว่าบาท นี่รวมข้าวเช้าด้วยนะ พี่เขาได้กำไรบ้างใช่ไหม จากที่ผมไปนั่งกินไอติมมา 3 เวลา โรงแรมแห่งนี้เป็นอย่างไร และเมืองแห่งนี้น่าอยู่แค่ไหน เรามาติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับ กับโรงแรมไอติมฟรี 24 ชั่วโมง แบบนี้ก็มีด้วย พี่เขาจะได้กำไร ใช่ไหมนะ ซึ่งสถานีหลักที่ผมว่าทำเลดีที่โรงแรมที่นี่ตั้งอยู่นั้น ไม่ใช่สถานีหลักแบบหมูหมากาไก่นะฮะ มันคือสถานีหลักของเมืองเลย เกาสง station เปรียบเป็นกรุงเทพก็คงเป็น สยามหรืออโศก เปรียบเป็นญี่ปุ่นก็คงเป็นสถานีโตเกียวนะฮะ เปรียบเป็นไทเปก็คงเป็นไทเป Main Station ประมาณนั้นเลย เดินจากนี้ไปนิดเดียวเอง ของเราคือรอยัลอันนี้ครับ รอหิว อ้าวหน้าลิฟต์เลยนี่หว่า ตรงนี้เลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง ว้าว เฮ้ย กว้างนะเนี่ย มันเล่นไป เอาจริงคือตอนแรกอะเห็นในรูปไม่ได้คาดหวังอะไรกับ ห้องพักว่ามันจะเป็นยังไง คือสนใจแค่ของกินข้างล่างเฉย แล้วก็ทำเล เฮ้ยแต่ว่าห้องโอเคเลยอ่ะ เข้ามาก็เป็น โอ้ ถุงซักรีด ไม้แขวนอันนี้คือที่แขวนเนาะ ชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้ เรามาอยู่ห้องตรงแบบตรงลิฟต์พอดีเลย แต่ว่าตรงข้ามเราดูเหมือนจะเป็นห้องใหญ่นะฮะ โต๊ะทำงานกว้างขวางทีเดียว มีปลั๊กให้ อ๋อมีตู้เย็นให้นะ Free drink เหรอ Help yourself to drink in refrigerator มีอะไรให้กินฟรีบ้างอ่ะ โอ้ย เปิดไงวะ อ๋อก็มีน้ำ แล้วก็คือให้น้ำมา4 ขวด แช่ให้หมด ไม่ค่อยชอบตู้เย็นอย่างนี้เท่าไหร่ มันไม่ค่อยเย็น ปรับไม่ได้ด้วย แต่ก็ช่างมัน กาแฟโกโก้ hair dryer เป่าผม เรียบร้อยมีหมดนะครับ นี่คืออะไร โอ้ตู้เซฟ ใช้ไม่เป็น ไม่ใช้หรอก ระบบเป็นคีย์การ์ดนะฮะ นี่คือทำหลอกไว้เฉยเปิดไม่ได้โอเคที่สำคัญก็คือมีหน้าต่างต่างหลอกเปล่า เฮ้ยเห็นวิวมีวิว นี่สิต้องอย่างนี้ ฮึบ นี่ เห็นวิวแม้จะเป็นวิวที่ ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่แต่ก็เป็นวิวของเมืองเกาสงอะนะดูห้องน้ำก่อนดีกว่าอีกหนึ่งในปัจจัย มีรองเท้าในห้องน้ำ เกลียดการใช้กระเบื้องอย่างนี้เหมือนกันเนาะ แล้วประตูก็คือเป็นกระจก เฮ้ยมีที่ฉีดตูดว่ะ ปกติไต้หวันไม่ค่อยมีที่ฉีดตูดไม่ใช่หรอ เฮ้ยอันนี้มีที่ฉีดตูดอ่ะ อุ้ยแรงด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ไม่รู้เนี่ยว่ามี โอเคสะอาดไม่มีแจ็คพอต มีผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้คืออะไรวะอ๋อที่กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งเป็นแบบนี้ อ๋อ ที่อาบน้ำดูดีเหมือนกันนะ เป็นเหมือนไมโครโฟนเลย เป็นแบบนี้แล้วก็มี body wash มีแชมพูพร้อมยังรู้สึกว่ามันเตี้ยเลยถ้าเป็นฝรั่งเข้ามานี่ต้องก้มอาบเหรอ สบาย มี snack 24 ชั่วโมง อยู่ที่ชั้น 1ซึ่งสามารถกินได้แค่ชั้น 1 นะห้ามเอาขึ้นห้องไม่เหมือนไอ้โรงแรมขนมปังที่ญี่ปุ่นที่บอกเอาขึ้นห้องได้นะฮะ check in time บ่าย 3แต่ตอนนี้บ่าย 2:30 ผมก็สามารถเช็คอินได้นะฮะแล้วก็เช็คเอาท์เที่ยง มีฟรี washing machine แล้วก็ dryer อีกเครื่องปั่นผ้าก็มีนะเราน่าจะได้ซักที่นี่แหละ โอเคประมาณนี้ อ๋ออาหารเช้าน่าจะมีคูปองมาให้ ใช่ปะ เรายังเหลือภารกิจลงไปดูขนมข้างล่างซึ่งเป็นจุดเด่นเพราะเขาบอกว่ามีไอติมมีอะไรให้ด้วยอ่ะเครื่องดื่มอ่ะมันเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันนะ ลงไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมานอนดีกว่านะฮะ มีน้ำแครนเบอรี่พีช น้ำส้ม lemon black tea ชา ครบเลยนะฮะ ก็ตรงข้ามเป็นไอติมน่ากินมากมีฟรี 24 ชั่วโมงนะ นอกจากนั้นเป็นอะไร เป็นโอ้โหซาลาเปาเลยเหรออันนี้มันไม่เรียก snack หรือเปล่าวะ เป็นเปาหมูนะฮะแล้วก็เปาครีมเปาเผือกส่วนฟากนี้นั้น อ๋อสามารถทำน้ำร้อนได้ แล้วก็มี ป๊อปคอร์นแล้วก็พวกอันนี้แหละ snack ดีเนาะอ๋อนี่ไงมีที่ซักผ้าอยู่ข้างใน อ๋อสามารถซักได้ฟรีตรงนี้ มีน้ำยาซักให้เสร็จสรรพ ดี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  ไอติมดีกว่า ไอติมรสส้ม โอ้ย อันนี้คือกินแบบไม่หิว ชิม แต่เห็นไอติมหลากรสชาติแล้วมันก็อดไม่ได้ เฮ้ยอร่อยว่ะไอที่เหมือนวานิลลา รสมันออกนมๆนิดนึง ส่วนมะนาว ไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาวไทยอ่ะมันมีเนื้อผลไม้ด้วยอ่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะเนี่ยมันมีเนื้อเห็นปะ อ๋อมันไม่ใช่มะนาวมันคือองุ่นมันคือรสองุ่นนะครับองุ่นไทยมัสกัด แต่ก็จะมีลุงๆเขามานั่งแบบนั่งเล่นกันเต็มเลยนะ ข้างนอกก็เสียงดังหน่อย ช็อกโกแลตก็อร่อยผมนะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ทั่วไปแต่ที่ผมสนใจคือส้ม คือเมื่อก่อนอะเชอร์เบตส้มหากินได้ทั่วไปแต่ว่าอยู่ดีมันก็หายไปดื้อๆเลย ซึ่งผมเป็นรสที่ผมชอบกินมาก ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันเป็นกลิ่นแบบส้มอะไรสักอย่าง ส้มจีนอะกลิ่นมันฉุนนิดนึงสุดรสนมอร่อยแล้วก็รสองุ่นอร่อย ชามะนาวมั้ง ไม่หวานเลย ใช้ได้ใช้ได้ เอาจริงนะนี่กะจะซื้อไอติมจากเซเว่นผมไม่ได้ซื้อแล้วล่ะเพราะนี่มาอร่อยกว่า สวัสดียามเช้าอันสดใสนะฮะ เมื่อคืนหลับเป็นตายเลยที่นอนหลับสบายมากตอนนี้ตอนเช้าแล้วลงไปกินข้าวกันดีกว่าไม่รู้ว่าข้าวเขาเป็นแบบไหนนะข้าวอ่ะช่วง 7 โมงถึง 10 โมงเป็น breakfast แต่ว่า ถ้าตื่นสาย 10 โมงถึงบ่ายโมงก็ยังมีพวกแฮมไส้กรอก ชีส toast อะไรเงี้ยให้ ก็ไม่รู้เราต้องลงไปแบบ full option ก่อนนะลงไปด้วยกันไปดูว่าโรงแรมบ้าบอแห่งนี้ <laughs> ยังจะให้ข้าวเยอะอีกหรือเปล่าหลังจากที่ของกินฟรีมีทั้งวันแล้วด้วยความที่ลิฟต์มีตัวเดียวนะอาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าเป็นช่วง high season นะฮะลิฟต์ไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะต้องรอกัน อ๋อก็อันนี้อะไรวะไส้กรอกอีสานเหรอ ก็เป็นอาหารเช้าจีนผสมกับ อเมริกันนะเอาไว้ เห็นข่าวไข่เจียวปูแล้วอยากกินขึ้นมาเหมือนกันนะ เป็นผัด ถั่วงอก แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนข้าวต้ม เป็นเหมือนโจ๊กใส่อะไรไม่รู้อะ แล้วก็มีข้าว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อขนมจีบนะฮะ แล้วก็ซาลาเปามีทั้งวันอยู่แล้วนี่เป็นสลัด แล้วก็พวกขนมปัง อาหารเช้าผิดหวังไปหน่อยมันไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์เท่าไหร่ โปรตีนจะมีแต่ไข่เลยละมั้ง แต่ไอเนี่ยมันคือไส้กรอกอีสานเนี่ยวะ แต่เหมือนเขาแล้วตอนไปพักไทเปอะอาหารเช้าก็จะประมาณเนี้ยไม่ค่อยมีเนื้อ <coughs> ก็จะเน้นเป็นแบบแป้งๆแล้วก็ผักๆที่นี่ก็เหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมพักพรุ่งนี้อีกวันมาดูว่าเมนูจะต่างกันไหมแต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกไม่ประทับใจมากเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอชิมด้วยก่อนไส้กรอกอีสานใช่ปะ กุนเชียง ก็คือกุนเชียงว่ะนอกนั้นก็รสชาติทั่วไปอ่ะ ผัดผัก ผัดคือมันมีผัดผักอย่างเดียวก็ไม่ว่านะมีผัดผักผัดผักผัดผักและผัดผักรสชาติก็คือผัดผักนะฮะ อันนี้เป็นซุปอะไรไม่รู้อะซุป ข้าวโพดเหรอ ไม่ถูกใจเท่าไหร่ อื่น อาหารเช้าคืออื่นมาก อาหารเช้าถ้าเต็ม10สำหรับผมนะสำหรับคนที่กิน ชอบกินโปรตีน <laughs> อย่างผม อาหารเช้าผมให้สัก4คะแนนก็แล้วกันเอาอย่างน้อยถ้านับรวมว่ามันมีไอติมให้ มีขนมปังปิ้งอะไรเงี้ยก็โอเคมันก็พอกินได้แต่ว่าตัวอาหารอะ มังสวิรัติล้วนๆเลยคือมีแค่ไข่ที่เป็นโปรตีนนอกนั้นอ๋อแล้วก็มีกุนเชียงผัดผัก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 แล้วก็ผัดถั่วงอกเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกวันนึงแล้วกันว่าอาหารเขาจะมีเปลี่ยนแปลงไหมเช้าวันที่2มาดูอาหารกัน เฮ้ยอันนี้ดูดีนะเป็นผัดผัก มีเห็ดมีเบคอนแล้วก็ยากิโซบะ โอ้ยเหมือนเดิมเลย หน้าตาเหมือนไส้กรอกอีสานแต่คือ กุนเชียง อันนี้ก็ถั่ว ไข่เหมือนเดิม อันนี้อะไรวะ เต้าหู้เหรอ มันก็เป็นผัก อันนี้ก็ผัดผัก โดยรวมค่อนข้างโอเคกว่าเมื่อวานนะ แต่ว่า <laughs> โดยส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าไม่ชอบอยู่ดี กับข้าววันที่2ตอนกินไม่ได้รีวิวอะไรมากเพราะว่า <laughs> อยู่ดี เราก็นั่งเงียบๆของเรามาตั้งนานวันนี้อยู่ดีก็มีคนมานั่งด้วยมาคนเดียวไม่ว่ามาทั้งครอบครัวอาม่าอาอึมมากันหมดเลยแล้วก็คือตรงอื่นมันก็ว่างนะก็มานั่งโต๊ะติดกับเราทำไมก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้พูดอะไร แต่เอาเป็นว่าอาหารวันที่2เบสคล้ายๆกับวันแรกก็คือผัดทุกอย่าง ผัดน้ำมันทุกอย่าง แต่ว่า วัตถุดิบของวันนี้ดูดีขึ้นเหมือนเมื่อวานมันเป็นอาหารมังสวิรัติเลยอะ วันนี้มันก็ยังมีเนื้อนะมีโปรตีนขนาดไอ้ซุปอะก็ยังเป็นซุปลูกชิ้น ผมก็ตักลูกชิ้นมากิน ตัวผัดผักที่มีเบคอน อันนั้นก็อร่อย ส่วนนอกนั้นก็ทั่วไปเหมือนเมื่อวานเลยอะโปรตีนผัดบ้างเอาอะไรเอาเต้าหู้ผัดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกินกับข้าวต้มผมว่ามันเข้ากันกว่า มันอาจจะเป็นกับข้าวที่เอาไว้กินกับข้าวต้มน่าจะเหมาะกว่า ถ้าเป็นวันนี้ผมคงให้สัก 6-7 คะแนน ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ก็ซักผ้าฮะ ตอนนี้คืองงว่าลุงเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำแล้วป้าก็เอากล้วยเดินตามลุงเข้าไปในห้องน้ำแล้วเขาไม่ปิดประตูด้วยนะ อันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูนะฮะ ต้องรีวิวไหม นี่ ไส้ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ผมว่าอร่อยอ่ะ อ๋อ ลุงเข้าไปทำเครื่องปรุงมาม่าในห้อง คือเดินออกมาพร้อมมีดแล้วก็หัวหอม เข้าไปทำมาม่าในห้องน้ำ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นนม ไม่น่าจะเป็นไส้นะ น่าจะเป็นแบบ ใส่นมลงไปเหรอ ไม่มีไส้อ่ะ ไม่เห็นมีความเป็นนมเลย มันไม่อร่อย <laughs> ตัวนี้เขาบอกเป็นครีม อันสุดท้ายล่างสุดทำไมที่เขาเข้าห้องน้ำเขาไม่ปิดประตูกันวะ นี่ครีมมีครีมจริงๆ ตอนแรกเห็นสีเขียวนึกว่าเป็นรสมะนาวแต่เปล่าเป็นรสองุ่นที่ไม่อร่อยกลายเป็นรสส้ม ซึ่งปกติเป็นรสที่ผมชอบกำลังจะเช็คเอาท์แล้วก็ออกจากโรงแรมแห่งนี้แล้วนะฮะ ก็จะสรุปให้ในส่วนของโรงแรม มันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละ มันไม่มีโรงแรมอะไรที่มันเป็นข้อดีล้วนๆ ซึ่งข้อดีอย่างที่ผมบอกก็น่าจะบอกมาตลอดทั้งคลิปแล้ว มี อาหารให้กินฟรี 24 ชั่วโมง ไอติมอร่อย ที่ตั้งทำเลดีมากติดกับเกาสง station สามารถเดินไปถนนคนเดินกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดของเกาสงได้ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก ไม่ไกลจากสถานี ร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมด happy มากนะทำเล แล้วก็เตียงที่นอน อะไรต่างๆ โอเค ห้องน้ำก็มาตรฐานไม่มีอ่างไม่มีอะไร แต่ก็สะดวกสบายดี ห้องน้ำอาจจะแคบไปหน่อย แต่ว่า บริเวณห้องนอนก็ไม่ได้แคบมากนะ เดินไปเดินมาได้ คนไม่พลุกพล่านในช่วงนี้นะ ถ้าเป็นช่วง high season ก็อาจจะอีก feel หนึ่งนะครับ คือลงไปที่ส่วนของคาเฟ่ส่วนของร้านอาหารนี่ไม่เคยโดนแย่งกินเลย ข้อเสียล่ะ มีไหมอยู่มา 3 วัน ได้ยินเสียงข้างนอกเล็ดลอดเข้ามาไหม มีบ้าง เพราะว่ามันอยู่ริมถนนขนาดนี้ แต่ว่ากระจกเขาก็เป็น2ชั้นเนี่ยนะฮะ ลองฟังเสียงดิ ได้ยินปะ คือถ้าตั้งใจฟังจริงๆ มันก็จะได้ยินเสียงแบบรถหรือว่าสัญญาณไฟตีดตีดอะไรอยู่บ้าง แต่ว่าสำหรับผมการมีเสียง ambient แบบนี้ทำให้ผมหลับสบาย คือมันไม่ได้เสียงแบบดัง หรือว่าอะไรอะ่ะ คือเมืองนี้ใช้มอเตอร์ไซค์กันเยอะ แต่ก็ไม่มีเด็กแว้น คือบางทีถ้าอยู่เงียบๆแบบเงียบแล้วก็มีแว้นอะไรเงี้ยมันจะตื่น แต่นี่ก็คือมันเป็นเสียง ambient ที่ดังในระดับเท่ากันไปเรื่อยๆ ประตูเนี่ยมันไม่ได้มีแบบซับเสียงอะไร คนคุยข้างนอกอ่ะ อันนี้ได้ยิน แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ลูกค้าไม่เยอะมั้งผมก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็ขนาดว่าอยู่ห้องหน้าลิฟต์เลยนะฮะข้อเสียอย่างคือทีวีกากผมอุตส่าห์ Google Chromecast มาแต่ก็เขาซ่อนไอ้ปลั๊กไว้ข้างหลังเจาะเข้าไปเลยอะ ผมก็เลยไม่สามารถต่ออะไรได้เลยแล้วก็ช่องอะมีอยู่ช่องเดียวไม่รู้ทำไม กดทุกปุ่มแล้วกดยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้อ้ออีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ พนักงานไม่ได้ friendly ไม่ได้อะไรนะก็ปกติทั่วไป อาจจะดูมีความเหวี่ยงๆนิดนึงแต่ว่าอยู่มา3วันเข้าใจแล้วมันเป็นบุคลิกของเขาอย่างนั้นเองเขาไม่ได้แบบอะไรหรอกเราลงลิฟต์มาเขาก็จะรีบลุกขึ้นมาแต่ก็ไม่พูดอะไรนะก็นั่งไป <laughs> เหมือนออกกำลังกายเดินผ่านลุกนั่งลุกลุกนั่งนั่งแล้วผมถ้าเต็ม10ให้กี่ดาวดีโรงแรมนี้ เทียบกับทุกที่ที่ผ่านมาผมให้ที่นี่9คะแนน 9 คะแนนเลยนะสูงทีเดียวนะแม้จะเป็นโรงแรมราคาประหยัดคือ9คะแนนเนี่ยไม่ได้ดูความหรูหรืออะไรนะเทียบกับราคาที่จ่ายไปแล้วคุ้มค่าแค่ไหนเป็นโรงแรมที่จะคิดถึงถ้ากลับไปอ่ะบางทีอาจจะอยากกลับมาเกาสงแล้วมาพักที่เดิมด้วยซ้ำแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้วัฒนธรรมการแถมไอติมฟรีหรือไอ้นู่นฟรีไอ้นี่ฟรีเนี่ยไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวแต่ว่าเหมือนกับเป็นธรรมเนียมของเกาสงไปเลยเหมือนกับมันมีโรงแรมนึงเริ่มทำอีกโรงแรมนึงก็แบบเฮ้ยไอ้นู่นเขามีกูก็เลียนแบบด้วยประมาณนั้นก็ทำให้หลายโรงแรมที่มีลักษณะเดียวกันแบบนี้ดังนั้นเกาสงก็เป็นเมืองที่น่าสนใจนะค่าครองชีพไม่แพงเลยอ้ออีกอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไป ระบบฝากของของโรงแรมนี้ เขาให้ฝากกระเป๋าได้แหละแต่ว่า คำว่าฝากกระเป๋าของเขาอะก็คือเอากระเป๋าวางกองไว้เองข้างหน้าโรงแรม ข้างหน้าเลยนะคือเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เจอมันวางตรงนั้นอะซึ่งเคาน์เตอร์พนักงานจะอยู่หลบมุมไปนิดนึงทำให้ผมว่าพนักงานมองไม่เห็นหรอกว่าใครจะมาหยิบไปแล้วก็ตอนเช็คอินเสร็จแล้วมาหยิบกระเป๋าก็คือหยิบไปเลยผมค่อนข้างไม่ไว้ใจกับการฝากกระเป๋าแบบนี้ถ้าแบบมีโน้ตบุ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยนะเราวางไว้ตรงนั้นอะ ใครหยิบมั่วก็สามารถหยิบได้เลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดอะไรอย่าพลาดไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊กกด subscribe เตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยครับสำหรับวันนี้ออกไปเที่ยววันสุดท้ายในเกาสงก่อนติดตามชมคลิปเที่ยวเกาสงได้หลังจากนี้บายบาย
いやんですか SummerSnow あの日の涙が光に変わる時。いやんですか SummerSnow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。